มาแกะพัสดุกันค่ะ กดสั่งรองเท้ามาอีกแล้วค่ะ เป็นรองเท้าหัวโตนะคะ เขาจะมีหลายสีให้เลือกเลยค่ะ เรากดสั่งมาเป็นสีแดงค่ะ เรากดสั่งมาเป็นเบอร์เจ็ดนะคะ เราลองใส่แล้วมันใหญ่เกินไปค่ะ เราเป็นคนเท้า ยี่สิบสามจุดห้า นะคะ ปกติเราก็จะใส่เบอร์ สามสิบแปด ไม่ก็ สามสิบเก้า ค่ะ แนะนำนะคะ ใครที่เท้าใกล้เคียงกับเรา ให้สั่งเป็นเบอร์หกค่ะ เราชอบทรงรองเท้านะคะ อยากได้ทรงรองเท้าประมาณนี้ค่ะ ความสูงเขาก็จะประมาณ สองจุดห้า นิ้วค่ะ รองเท้าเป็นทรงค่อนข้างใหญ่นะคะ แต่น้ำหนักเบาค่ะ ไม่หนักเลยค่ะ พื้นด้านในเขาก็จะถอดออกได้แบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบเรียบๆค่ะ